ในรูปเนี่ยเป็นรูป ข้าพเจ้ายืนคู่อยู่กับกระดูกสัตว์ชนิดหนึ่ง ซึ่งอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ที่เราไปเที่ยวกันที่ปารีสอ่ะ
ไดโนเสาร์
พิพิธภัณฑ์ธรรมชาติวิทยาแล้วก็อยู่ในโซนโครงกระดูกวาฬทั้งหลาย
อ๋อ
วาฬรู้จักไหมวาฬเนี้ยวาฬที่มันมีเขาหรือมีงายาว
Naval
ถูกต้องเขาเรียกว่านาวาน
อืม อืม
นะปลาวาฬนาวาน ซึ่งไอตัว เราจะเรียกว่าเขาแต่จริงๆมันคืองานะ
อือฮึ
มันคือเขี้ยวข้างหนึ่งของมันอะที่ยืดตรงยาวแนวออกมาซึ่งบางตัวยาวได้ถึง3เมตร
อา อืมยาวมาก
ยาวเท่ากับ 2อาบันอีกแล้ว
ใช่ๆ
นี่เจ้านาวานน่ะ
น่ารักเนาะ
นาวานนี่มันเป็นสัตว์ที่แฟนตาซีมากเราชอบมากเลย เราเล่าเบสิกมันก่อนได้ไหม
เขาหุบเข็มไม่ได้ใช่เปล่า
หุบไม่ได้มันคือเหมือนกับฟัน
ถ้าเขาว่ายน้ำชนใครก็คือเจ็บเลยหักเลย
ใช่เกิดว่ายแบบไม่ดูตาม้าตาเรือ
ชนโขดหินไง
ก็อาจจะเจ็บฟัน
ต้องไปหาหมออืม
ต้องไปให้หมอแบบ
หมอนาวาลทันตกรรม
ใช่
อืม
ไปทำฟันเทียม
อืม
แต่ว่าเจ้าเราจะต่อไปนี้เราจะเรียกมันว่างาแล้วกันนะภาษาอังกฤษเขาเรียกทัส
อือฮึ อ๋อ
มันคือฟันเขี้ยวข้างซ้าย ที่ยืดยาวออกมา
อืม
แล้วนาวานเนี่ย น่าสนใจอย่างหนึ่งก็คือจริงๆมันเป็นญาติกับพวกวาฬที่มีฟัน
อือฮึ
คืออย่างวาฬมีฟันเช่นออก้าเช่นอะไรพวกนี้
อืม
คือเอาเป็นว่าเป็นคนละพวกกับวาฬบรูด้าวาฬสีน้ำเงินเลย ที่ฟันมันไม่มีแต่เป็นแผง
สายไวโอลิน
แปรงสีฟันน่ะ
อืม
อันนั้นเอาไว้กรองแพลงก์ตอนกิน
อือฮึ
แต่นาวานเนี่ยจริงๆมันเป็นญาติกับวาฬที่มีฟันแต่ถ้าเราไปจับมันอ้าปากเราจะเห็นว่าในปากมันไม่มีฟันเลย
อืม อือฮึ เพราะอะไรรู้เปล่า ทุกซี่น่ะถูกดึงมา recruit ทำไอ้เขี้ยวนี้ไงล่ะ
ใช่คือมันเอาแคลเซียมทั้งหมดอะมาสร้างไอ้เจ้าเขี้ยวงาเนี่ย
ไอ้งาเนี้ย อืม
ซี่เดียวเลยแล้วที่เหลือแบบฟันเสื่อมหมด
อืม โอ้โฮ
เนี่ยถ้าไปดูในปากมันอะคือปากโล้นเลย
โอ้เออจริงอะ
ไม่มีฟันทักซี่แล้วก็ถ้าไปแงะแงะในเหงือกมันดูอะจะเห็นว่ามีพวกฟันแบบฟันง่อยๆอะ
นุ่มนิ่มเลยอะ อา
ฟันที่เขาเรียกว่าเป็นเหมือนไส้ติ่งคนน่ะ
อะฮะ
คือเป็นซากหลงเหลือทางวิวัฒนาการที่เป็นฟันที่ใช้การไม่ได้ฝังอยู่
เออเออ
ในกรามในขากรรไกรมันอะ
ค่ะ
แล้วทุกซี่จะแบบเรียงถ้าเราจำไม่ผิดทุกซี่จะเรียงเป็นแนวนอนหมดเลย
อืมก็
คือเหมือนกับไอ้เขี้ยวที่
ล้มฟันล้มอีก
ทะลุออกมาตรงหน้าข้างหน้าเนี่ยก็เป็นแนวนอนเห็นไหม
อ๋อ
เพราะนั้นมันประหลาด พิสดารมากเป็นสิ่งมีชีวิตที่พิสดารมากแล้วถามว่ามัน
ไอ้นั่นคือลิ้นมันเหรอตรงกลางที่เป็น
ใช่นี่ลิ้นมัน
วงกลมเหมือนแพนเค้กเนี่ย
เวลามันกินปลาอื่นก็คือมันใช้วิธีดูดวกกลืนลงไปเลยไม่ต้อง
<laughs>
ดูดพวกกลืนลงไปเลยแบบ
<chuckles> เออพี่หมีทำคอเมื่อกี้แบบกระดุบเข้าไปด้วยมันเลยตลก
คือมันไม่ต้องเคี้ยวเลยไง
เออ
ก็ไปกระเพาะมันคงบีบแรงอ่ะ
ลื่นเลย
ไปบีบให้เหยื่อเละในท้องแต่ว่าในปากเนี่ยไม่ต้องเคี้ยวเลย
อ๋อ อ้าวถ้าอย่างงั้นคำถามคือแล้วงานนี้เอาไว้ทำอะไร
ถูกต้องครับ
เพราะมันไม่ต้องเคี้ยวอ่ะ
ทีนี้ในยามปกติเนี่ย
แล้วอยู่ข้างนอกด้วย
นี่ให้ดูหน้าใกล้ๆมันนะ
อืม
ว่างาเวลามันออกมาจากหัวมันออกแบบเนี้ย
แล้วตามันอยู่ไหนเนี่ย
ดูยากเหมือนกันเนาะ
นั่นน่ะดิมันดูเหมือนแบบเป็นเรือดำน้ำที่มีแบบ แท่งเหล็กทะลุออกมาเลยเนาะ
แล้วเจ้านาวานเนี่ยก็อย่างที่ทุกคนรู้กันก็คือเป็นต้นกำเนิดตำนานยูนิคอร์นนะ
อ๋อ เหรอ
ใช่ใช่ใช่
อืม
คือ ฝรั่งสมัยก่อนเห็นเฉพาะเขามันอะแล้วก็จินตนาการว่านี่มันคือต้องเป็นเขาของม้าสักชนิดแน่เลย
มาน้ำอย่างเงี้ยเหรอ ประหลาดมาก
ไม่รู้อ่ะ
เออโอเคเอาเหอะ
แต่ไอ้ พวกนี้อยู่ซีกโลกเหนือนะคืออยู่แถวแถวอาร์กติก
อืม
อาร์กติกแอนตาร์กติก
ใช่ใช่
อาร์กติกเหนือแอนตาร์กติกใต้
อืมมีเคยให้หนูท่อง
ใช่
ซึ่งหนูก็ลืมไปแล้ว
ทีนี้ไอ้ที่เราพอจะรู้ๆกันอยู่นะก็คือว่าหนึ่ง เขาหรือว่างาเนี่ยมันมีเฉพาะตัวผู้
อืม
คล้ายๆ concept เดียวกับช้างอ่ะแต่มันจะมีตัวเมียบางตัวนะที่มีงาหลุดมา
อือฮึ อืม ไม่ผ่าน QC เงี้ยเหรอ
คือเหมือนเป็นตัวเมียที่ฮอร์โมนเพศชายแรงหน่อยหรืออะไรเงี้ยมันก็จะมีเหมือนช้างตัวเมียบางตัวก็มีงา
อืมอืมอืม อ๋อโอเค
แต่ไม่ได้มีทุกตัว
อ่าฮะ
ส่วนใหญ่ตัวผู้มีงา
อืม
ก็เช่นเดียวกับในวาฬชนิดเนี้ย
อืม
นะแล้วก็อย่างที่บอกคือเป็นเขี้ยวข้างซ้าย
อือฮึเหรอ
แล้วก็ แต่มันมีวาฬไอ้นาวาฬบางตัวเว้ย ที่ เขี้ยวเขาเรียกอะไรนะมันมีสองงา
อือฮะ
คือทั้งข้างซ้ายก็งอกทะลุออกมาเป็นเขายูนิคอร์นใช่ไหม
อืม
แล้วไอ้เขี้ยวข้างขวาก็เจริญออกมาเป็นเขายูนิคอร์นเหมือนกัน
อ้าว
กลายเป็นมีสองงาที่แบบ อันเนี้ยถ้าเป็นเราเราจะยกให้มันเป็นจ่าฝูง
อืม
แต่จริงๆคือในความเป็นจริงคือน่าจะสู้ชาวบ้านไม่ได้หรือเลย
อาจจะหนักอาจจะเทอะทะกินอะไรลำบาก
แคลเซียมหายหมด
เออจริงนะ
กระดูกเปราะ
โอ้โอ้โอ้
อันนี้แล้วก็ ในเมื่อมันเป็นลักษณะเฉพาะของตัวผู้อ่ะมันก็คือเป็นหนึ่งในสิ่งที่ตัวผู้อ่ะเอาใช้เป็นอาวุธสู้กัน
อ๋อเป็นอาวุธไม่ได้เอาไว้ล่าเหยื่อ
มันก็จะแบบ ชูขึ้นมาเหนือน้ำเนี่ยแล้วก็ฟันดาบกันอ่ะป้งเป้งป้งเป้งชงเชงบางทีแบบฟันกันจนงาหักอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยชีวิตตัวผู้เห็นไหม
ก็คือว่าเราจะเห็นเวลามันจะสู้กันเนี่ยมันจะโผล่ส่วนหัวขึ้นมาจากน้ำ แล้วคือมันก็คือเขาเรียกว่าในเรื่องของการหายใจ ใต้มันเป็นแมมมอลมันเป็นเหมือนวาฬที่กั้นหายใจอยู่แล้ว
เป็นวาฬ เป็นวาฬที่จริงเรียกชื่อไทยว่าหน้าวาฬก็ได้วาฬหน้าวาฬ
อืม ก็คือ วาฬเนี่ยปกติก็คือไม่ได้หายใจใต้น้ำได้แต่เขาหายใจบน
รูจมูกอยู่บนหัว
เงยขึ้นมา แล้วก็กั้นหายใจได้นานแต่เวลาสู้กันอย่างนี้ก็อาจจะไม่ต้องกั้นเลยเพราะว่าก็คือหายใจเลยตุบตับ
ใช่ ก็เป็นไปได้หรือไม่ก็มันอาจจะมีสู้ช็อตสู้ใต้น้ำมันก็ได้แต่เวลามนุษย์เห็นน่ะ
อืม
มันจะเด่นไงเวลามันแทงเข่าขึ้นมาเหนือ
อ๋อ
น้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยมันมีวิดีโอไหมเนี่ยหนูอยากฟังเสียงก้องแก๊งก้องแก๊ง
ไอวิดีโอสู้กันนี่เราไม่ได้เตรียมมาแต่ว่า
อืม
อันนั้นคือ จุดประสงค์หนึ่งใช่ไหมคือเอาไว้สู้กันเนาะ
อืม
เดี๋ยวเราจะดูโพยแป๊บนึงนะครับ
ใช่ใช่ใช่เพราะว่าอันนี้คือรู้อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่าที่มันเป็นข่าวใหม่เนี่ยต้องมีอะไรแน่ๆเลย
ใช่ อันนี้คืองานวิจัยที่อาร์กติกแคนาดาแล้วก็ ชื่อวิทยาศาสตร์ของไอนาวาเนี่ยคือ Monodon
อืม mono อันเดียว ดอนคือฟัน
monoceros ใช่ Monodon ก็คือ ฟันซี่เดียว
เดียวอืม
Monoceros ceros นี่ไม่แน่ใจว่าอะไร แต่ก็ mono อีกแล้ว mono ทั้งชื่อหน้าชื่อหลังเลย
อืม อืม อืม
อ่ะงานวิจัยล่าสุดเนี่ยเขาไปเจอวิธีการใช้งานงาของมันนะในธรรมชาติ
อืม
แล้วที่เจอก็เพราะว่า ยุคนี้กล้องที่ถ่ายจากโดรนน่ะมันเริ่มแบบแพร่หลายมากขึ้น
อืม
นักวิจัยก็เลยไปทดลองเอาโดรนไปถ่าย ดูไอ้พวกฝูงนาวาฬพวกนี้แล้วก็ดูมันจากbird eye view อ่ะจากมุมมองของโดรน ซึ่ง ก็จะเห็นพฤติกรรมตามธรรมชาติของมันเพราะว่าโดรนบินสูงพอที่จะไม่ไปรบกวนนึกออกปะถ้าเอาเรือไปดูอย่างเงี้ยมันอาจจะมองแต่มาสนใจคน
อืม อืมเดี๋ยวหนีไปเลย
ใช่อันนี้ก็คือใช้โดรนส่อง แล้วสิ่งที่พบก็คือว่าเฮ้ย เขาพบ ว่าพวกนาวาฬพวกนี้มันใช้งาเนี่ยในการไล่ต้อนปลา
อ๋อ
ดูวิดีโอไหม
ดูดูดู
น่าสนใจนะ
อ๋อมีอีกฟังก์ชันหนึ่ง ไม่ได้เอาไว้สู้อย่างเดียว
อันนี้นะ อันนี้คือเนี่ยเป็นช็อตถ่ายจากโดรนแล้วก็เห็นไหมเห็นปลาป่ะ
คู่กันว่าเขาอยู่ด้วยกัน
นี่เป็นตัวผู้สองตัวที่แบบมีตัวเล็กตัวหนึ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
กลัวจิ้มผิดกันจัง
ไอ้ตัวใหญ่เนี่ยกำลังเอาเราชอบเรียกเขาแต่จริงๆเรียกงาแล้วกันเอางาเนี่ยไล่ต้อนปลา
ไม่เห็นปลาเลย
ดูจอสิ เห็นไหมมัน มีปลาตัวเล็กๆอยู่เนี่ยปลาจิ๋วๆเห็นป่ะแล้วมันเอางาเนี่ย <laughs> ตอนนี้บันเอาตุ๊กตาถูไมค์อยู่นะเสียงดังเอียดอาดเอียดอาด
ไม่เห็นปลาเลย
ตะกี้เนี่ยมันเห็นไปแล้วตอนนี้ไม่เห็นละ
นี่สามตัว
ให้ดูอีกทีหนึ่ง
อ๋อโอเคเรานึกว่าเป็นฝูงปลาที่เราจะเห็นเป็นแบบแถบริ้วตัวเดียว
ไม่เป็นปลาตัวเดียว เป็นปลาเดี่ยวๆที่ว่ายหลงมาจากไหนไม่รู้แล้วก็โดนเจ้านาวาฬเนี่ยเอาเขาอะหรือเอางาเนี่ย
โถ เข้าใจละ อืม
ไปไล่ต้อน
อ๋อ
คือสามารถที่จะ ต้อนให้ปลามันเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
อาๆๆๆเหมือนเคยอย่างงี้ไหมไปร้านเภสัชอะแล้วซื้อวิตามินซีอะ
ได้ตามใจอ่ะ อ่ะฮะ
แล้วเขาก็จะเทจากขวดโหลใหญ่
อืม
แล้วเขาก็จะเทอยู่บนถาดสแตนเลส
ยังไงวะ
บนถาดสแตนเลสแล้วหลังจากนั้นน่ะเขาจะมีไม้พายที่เป็นด้ามสแตนเลสอะ
อ่า
เอามาเขี่ยเขี่ยเขี่ยแบบนับเม็ดไง
ต่อ เคลียร์ อ๋อ
เสร็จแล้วนับเม็ดเสร็จก็คือกวาดลงกระเป๋อพอได้เสร็จปุ๊บก็ค่อยเอาถุงซิปล็อกมาลองแล้วก็นั่น
เออ
ไอ้ไม้เอาไว้เกลี่ยยาน่ะ
อ่า คืออันนี้เนี่ยมันก็จะมี2ระดับเนี่ยนะ คือระดับแรกคือต้อนเล่นๆไปงั้นน่ะเขาสันนิษฐานว่ามันเล่นกับเหยื่อ
อืม โอ้ตาย
คือไม่ได้จะกินนะแค่แบบต้อนเล่นๆน่ะ
อ๋อเห็นแล้ว อุ้ยมันปัดน้องเลยอะ
เนี่ย พอปลาจะว่ายไปทางอื่นมันก็ต้อนให้กลับว่ายกลับมาทางนี้อะไรเงี้ย
แล้วเป็นสองตัวด้วยนะ
2 ตัวเล่นเล่นด้วยกันเนี่ย
อืม
เขาบอกว่านี่อาจจะเป็นตัวอย่างพฤติกรรม play behavior ครั้งแรกที่ศึกษาได้ในนาวาน
อา อาเล่นกันเออ
เล่นกับเหยื่อ แต่มันจะมีอีกช็อตหนึ่งที่อันนี้ไม่เล่นแล้วนี่คือกินเลย
โอ้
นี่ช็อตนี้ เดี๋ยวลองดูนะ อันนี้คือ
โอ้มัน
เจ้านาวานเนี่ย ใช้งาเนี่ยนะฮะ ในการไป เดี๋ยวดูก่อนปลาอยู่ตรงไหนเนี่ยอ๋อปลาอยู่ใต้น้ำหน่อย นี่เห็นไหมปลาอยู่เป็นเงาอยู่ใต้น้ำแล้วเจ้านาวานเนี่ยใช้งาตรงส่วนปลายด้วยนะปลายที่แบบเหมือนนิ้วชี้ปลายนิ้วชี้คนนะ ดีดใส่ปลาให้มันเหมือนกับเราดีดหัวให้ตายอ่ะ
โอ้
อาบันนึกออกไหม
นึกออกแต่ว่ามองไม่ทันเมื่อกี้นี้
คือเหมือน ตะกี้มันดูมันไวมากนะ
ดูไม่ค่อยออก
คือมันสามารถบังคับเอาไอ้งามันเนี่ย ตีปลาพูดง่ายตีปลาให้สลบ
อาๆๆถ้างั้นดูซิว่าพอสรุปแล้วเขากินไหม
กินอ่ะเนี่ยตะกี้มันดูดเข้าปากไปแล้วเนี่ย
โอ๊ย
ตีปลาปุ๊บตีอ่ะเนี่ยสลบแล้วดูดเข้าปากไปตีปุ๊บสลบดูดเข้าปากเห็นป่ะ
อ๋อเห็นแล้วๆๆอ๋อตัวเล็กๆเนาะปลาที่เขากินน่ะ
แล้วก็นี่เป็นหนึ่งในเขาเรียกว่าเป็นฟุตเทจหายากนะที่ว่าเห็นการใช้งานงาของมันนะ
เขาว่ายมากันสองตัวตลอดเลยอะ เออ
ในการอ๋อมันใช้งาจับปลาแบบนี้นี่เอง
ๆอ๋อ นี่ไงตัวนั้นเปล่าที่เขาไล่อยู่เปล่า
คือมันใช้งาตีปลาแล้วก็พอปลาแบบโดนตีแบบจังงังอ่ะมันก็เอาปากดูดเข้ากลืนลงท้องไปเลยอย่างเงี้ย
อืม อ๋อแล้วก็คือปากที่ไม่มีฟันเนี่ยแต่คือใช้ท้องบีบเอา
ใช่ก็ น่าจะเป็นหนึ่งในการ ค้นพบครั้งแรกๆนะไม่รู้เคยมีก่อนหน้านี้หรือยัง
อืม
อีกอันหนึ่งที่ค้นพบครั้งแรกของงานวิจัยนี้ก็คือว่า เวลาพวกนาวานแบบไล่ตีปลากันเนี่ย อีกตัวหนึ่งที่จะมาร่วมผสมโรงคือพวกนกนางนวล
อืม
แล้วบางทีพอตีปลาเสร็จปุ๊บปลากำลังจะเข้าปากเนี่ยนกนางนวลคาบไปแดก
อ้าว นาวานแล้วนาวานจิ้มนกแทนไหมอ่ะ
ก็เลย มันนาวานจิ้มนกไม่ทันนกไวเกินก็เลยกลายเป็น เป็นบันทึกพฤติกรรมว่าพฤติกรรมขโมยปลาจากวาฬ
อื
โดยนกนางนวลด้วยเป็นครั้งแรก
ม อือหือ โถ
น่าสนใจนะ
น่าสนใจ
และอีกอย่างหนึ่งเขาบอกว่าไอ้ เขามันเนี่ย มันมีเราชอบเรียกเขาอีกแล้วคือเซนส์ของเรามันจะชอบนึกเป็นเขาอะนะจริงๆมันคือเขี้ยว
อืม งา
งาเนี่ยไอ้งาของมันเนี่ยมีเป็นโพรงพรุนอยู่ข้างในแล้วก็มีทั้งเส้นประสาทเส้นเลือดไปเลี้ยงได้หมดเลย
อืม
เพราะนั้นมันไม่ใช่กระดูกแบบ
อ่า
มันไม่ใช่กระดูกลักษณะที่ว่าแบบ
เป็นเล็บยาวออกมา
หั่นไปก็ไม่รู้สึกอะไรอย่างเงี้ย อันนี้มันคือมันเซนซิทีฟมากเพราะนั้นเขาเลย เข้าใจว่าทำไมมันถึงสามารถใช้อวัยวะเนี้ยในการขยับตีปลาได้อย่างละเอียดแบบแม่นยำ
อืม
แล้วขณะเดียวกันเขาสันนิษฐานได้ว่าไองาเนี้ยมันอาจจะเป็นใช้เซ็นเซอร์วัดน้ำได้ด้วย
อืม
วัดกระแสน้ำวัดความเค็มวัดอะไรต่างๆเกี่ยวกับน้ำอ่ะเพราะมันมีเส้นประสาทมีอะไรไปเลี้ยงเยอะมากเงี้ย
อืม อ๋อ โอเคเป็นเหมือนอวัยวะที่แบบเอาไว้สัมผัสเลยเนาะ
นึกออกปะ เป็นเซ็นเซอร์เป็นเซ็นเซอร์ด้วย
เนาะเนาะ มันอาจจะเหมือนของฟันมนุษย์เราที่จริงๆมีเส้นประสาท มีอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าอันนี้คือแบบเป็นโพรงแบบก็คือเป็นท่อเส้นประสาทยาวไปเลยจนสุดเหมือนกันก็ได้นะ
แล้วก็เห็นพฤติกรรมทางสังคมด้วยคือว่า บางทีปลาตัวเดียวกันเนี่ยแต่มีนาวานสองตัวมาช่วยกันไล่
อืม
ซึ่งบางทีก็เป็นลักษณะแบบตัวเล็กอาจจะมาเรียนรู้วิธีล่าจากตัวใหญ่แต่บางทีก็เป็น
อืม
เหมือนกับแกล้งกันอะบางทีแบบเพื่อนกำลังจะล่าได้แล้วไอ้ตัวนี้มาตัดหน้าแล้วก็แบบแกล้งตบปลาไปทางอะไรเงี้ย
ก็คือเป็นตัวผู้ทั้งคู่เพราะว่ามีงาทั้งคู่
ใช่ตัวเมียน่าจะมีกลยุทธ์ในการล่าเหยื่อคนละแบบกับตัวผู้
อืมตัวเมียไม่มีเหรอ
ตัวเมียส่วนใหญ่ไม่มีงา
โอ้นั่นสิแล้วกินยังไงนะ กินได้ง่ายหรือยากกว่าที่มีงาก็ไม่รู้นะ
นี่แหละนาวานน่ะ
อื
ก็คือ
ม
จาก ครั้งนี้ก็เลยเขาเลยสนับสนุนว่าเฮ้ยมหาสมุทรเราเนี่ยถ้าสำรวจด้วยโดรนมันน่าจะเจออะไรแปลกๆอีกเยอะแต่ว่าจะทิ้งท้ายไว้ว่าอย่างนี้ฮะ จะทิ้งท้ายไว้ว่า เมืองไทยเราเนี่ยก็เริ่มมีการเอาโดรนมาใช้ในงานวิจัยเยอะเหมือนกัน แล้วก็ถ้าติดตาม Facebook ของท่านหนึ่งเนี่ย เขาจะมีการแบบลง ภาพพวกภาพถ่ายทางอากาศเนี่ยของพยูนตลอดเวลาพยูนที่จังหวัดตรังเนี่ย
ท่านหนึ่งคือ
คุณธีรศักดิ์ ศักดิ์ศรีทวีใช่ไหมถ้าทุกคนถ้าใครอยากเขาเป็นช่างภาพสัตว์น้ำแล้วก็ช่างภาพสัตว์บกด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ น่าจะชื่อคุณป๊อปแล้วก็เมื่อก่อนถ่ายแมลงเยอะๆ
อืม
แต่ว่า ตอนนี้เนี่ยคือเน้นหนักไปที่ถ่ายสัตว์น้ำผ่านโดรน แล้วก็ผมเห็นเขาลงทั้งรูปเต่าทะเลรูปพยูนรูปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็นี่ล่าสุดเห็นเขาลงก็คือว่า ไปเจอพฤติกรรมพยูนครั้งแรกที่ 4-5 ตัวเนี่ยกี่ตัวนะ6ตัว มาอยู่เกาะกลุ่มกันแล้วว่ายเป็นวงกลมกันนะ
อืม เออทำไมอ่ะ
มันเขาบอกว่าเป็นปาร์ตี้ผสมพันธุ์ของพยูน
อ๋อเหรอ
คือไม่แน่ใจว่า ในที่อยู่กันเป็นวงเนี่ยตัวผู้กี่ตัวตัวเมียกี่ตัวนะแต่ว่าเป็นส่วนหนึ่งของ
อื
ritual
ม
พิธีกรรมผสมพันธุ์ของมันน่ะ
เฮ้ยเพิ่งรู้นะเนี่ย
นี่เราก็เพิ่งรู้แล้วก็เพราะถ่ายด้วยโดรนเนี่ยมันถึงได้เห็นอะไรแบบนี้นึกออกปะ
อืมอืม
เนี่ยมีคลิปให้ดูด้วยนะ เราว่า เดี๋ยวนะ เราว่าเดี๋ยวเราจะเชิญ ช่างภาพเนี่ยมาเล่า เรื่องว่าเจออะไรบ้าง เกี่ยวกับพยูนน่ะมาเล่าออกรายการเนาะ
อ้าวสิ
เดี๋ยวเราจะต้องลองทักถามเขาไปดูก่อนว่าว่างสะดวกมาไหม
นี่ไม่ได้รู้จักเขาใช่ไหม
ไม่เคยเจอเป็นส่วนตัวนะแต่ว่าตาม
อ่า
Facebook เขาตลอดแหละ
อ๋อเหรอโอ้ยเป็นติ่งเขาเหรอ
ใช่เป็นติ่งเขาเนี่ยมีช็อตแบบว่า ตัวผู้จีบตัวเมียเกี้ยวกันด้วยเห็นป่ะ
โอ้อันนี้คืออยู่ในเพจกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่ง
ใช่พฤติกรรมหาคู่ของพยูน
อา
น่าสนใจนะ
อยู่ตรังด้วยนะพี่หมี บ้านเกิดเติ้ลน่ะ
ใช่เรามีโอกาสได้ไปดูของจริงนะเนี่ย
อืม
ก็เลยเกริ่นเอาไว้ว่า หลังจากที่เล่างานวิจัยต่างประเทศไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวอยากจะมีสักตอนหนึ่งที่เชิญนักวิจัยสัตว์น้ำทะเลไทยอ่ะ มาเล่ากันรัวๆคนนี้เล่าเรื่องพยูนหน่อยคนนี้เล่าเรื่องปะการังหน่อยคนไหนศึกษาเรื่องอะไรเกี่ยวกับทะเลก็มาเล่าออกรายการเราหน่อย มีทั้งแก๊ง ช่างภาพใต้น้ำช่างภาพเหนือน้ำทั้งแก๊งนักวิจัยนักวิชาการแล้วก็ นักอนุรักษ์ หลากหลาย
ตัวแทนชุมชน
สาขามากมายเนี่ย ชวนกันมาเล่าเป็นตอนทะเลสักตอนหนึ่งแล้วเราจะนั่งฟังแบบ นั่งฟังแบบอิ่มเอมโดยเราไม่ต้องเล่าเอง <laughs> เพราะว่าแต่ว่าคนที่จะมาเล่าเนี่ยจะเชิญคนที่แบบมีประสบการณ์ตรงประสบการณ์จริงเกี่ยวกับน่านน้ำทะเลไทย
อืม
ดีไหมมันว่า
ดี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 ทำเป็นซีรีส์ไง
นะฮะ
ครับผม
ก็ถ้าใครรู้จักใครที่น่าชวนให้มาออกเนี่ยก็ส่ง แจ้งเบาะแสเข้ามาทาง เพจ WiTcast ของเราได้อยากให้เชิญใครมาเรื่องทะเลนะฮะ